สวัสดีครับ วันนี้มาพาล้าง หัวหมึกนะครับของ ดี ซี พี Brother เนี่ยรุ่น ที สองสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ผมใช้งานมาประมาณ น่าจะสามเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็ใช้มา หกเจ็ด ปีเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยตัวนี้เมื่อเช้า เทสดูแล้วน้ำหมึกปรากฏว่า มีสีดำตรงนี้ตรงสีวายนะครับ เป็นดำเนาะ ไม่ ไม่โอเคก็เลยวันนี้จะมาถ่ายคลิปในการ ล้างหัวนะครับ ก็คือวิธีการนะครับ ก็คือกดปุ่ม Stop กับ ปุ่ม Copy นี่ครับพร้อมกัน ผมทำอย่างเงี้ยนะ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วกดออก มันจะขึ้นแดงเห็นไหมครับ เนี่ยเราจะกด Color ก็ได้ หรือจะกด Mono ก็ได้นะครับ หรือจะกดสองปุ่มก็ได้ แต่ปกติเรากดอันเดียวก็ได้นะครับ ก็จะล้าง สีไป นะครับ หรือจะล้างดำแต่ดำไม่ค่อยมีปัญหา สีนี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผงวงจร ก็คือหัวหมึกเป็นแผ่นเป็นแผงนะครับ จะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่จุกจิก ก็คือการใช้งานจะไม่ค่อยจุกจิก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกัน นี่ครับ พอเราปริ้นสักพักเนี่ยครับ พอมันจะเสร็จขั้นตอนมันก็จะ print test ออกมาให้เราเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากการ print test อ่ะเรามาดู นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะโอเค ผมว่าโอเคอยู่นะ แต่สีเหลืองเนี่ยผมว่ายัง ยังมีปัญหาอยู่นิดๆยังมีดำๆเห็นไหม ผมว่าแต่ว่าเครื่องเนี่ยเพิ่งใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแสดงว่ามันเป็นที่เครื่องด้วย เพราะว่าเครื่องตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมใช้งานเนี่ยข้อเสียอันดับแรกที่เคยที่เจอนะครับ ปกติใช้มา สองสาม ตัวแล้วยี่ห้อนี้คือขายด้วยนะครับ ปุ่มกด ตัวนี้คือวันแรกที่ใช้งานเนี่ย ปุ่มนี้รู้สึกมันมีปัญหา อันนี้ก็เป็นเครื่องใหม่นะ เครื่องนี้จะมีการแถมหูฟังด้วยไหมแต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ลงทะเบียนไว้นะครับ เช็คได้ว่าถ้ารุ่นแถมหูฟังจะเป็นล็อตล็อตไหนนะครับ เนาะอันนี้เอามาเล่าให้ฟังว่ามันมันมีปัญหาคือแผงตัวเนี้ยพอกดแล้วหนืดถามว่าทำไมถึงไม่เคลมนะครับ เพราะว่า ประกันผมขาด อันนี้คือยอมรับเลยว่าเราใช้หมึกทั้งตอนแรกใช้ของแท้ และเราก็สลับไปของเทียบด้วย เพราะว่าพอมันหมดอ่ะเราก็ใช้ของเทียบ แต่นี่พอหมึกเราเรายอมรับในในสิ่งที่เราใช้งานคือหมึกอ่ะมัน มีการเปลี่ยนนะครับ ประกันก็ขาด แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้มันเสียก่อนที่เราจะเติมหมึกเทียบเข้าไป นะครับ เราก็เลยไม่เคลมเพราะเคลมก็ต้องใช้เวลาเนาะ อันนี้ฝากไว้ด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้เรามาดูเรื่อง test หมึกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ โอเค ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ